ขอเชิญรับฟัง นิยายเสียงเรื่อง ณ แดนดินถิ่นนี้มีรัก โดยรัณณา บทที่ สองทับสอง เช้าวันต่อมา หลังจากที่จ่าดำแต่งเครื่องแบบเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้มานั่งสวมรองเท้าคอมแบทอยู่ที่ตีนบันได เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ แล้วจึงลุกขึ้นยืน แต่แล้วก็มีอันต้องสะดุ้ง เมื่อเห็นร่างสูงของผู้บังคับบัญชายืนถือปืนพร้อมกับปั้นหน้าเคร่งขรึมอยู่ตรงหน้า โธ่หมวด ตกใจหมดเลย เล่นมาเงียบๆ อ้าว แล้วนั่นแบก เอช เค มาทำไมครับ จะไปออกตรวจที่ไหนผมไม่เห็นรู้เลย จะได้เตรียมตัว จ่าดำถามอย่างสงสัย แล้วก็ต้องโวยวายลั่นเมื่อผู้หมวดหนุ่มโยนปืน เอช เค สามสาม ในมือมาตรงหน้า จนจ่าดำต้องลนลานรับมาสีหน้าแตกตื่น จากนั้นจึงบ่นแถมให้อีกกระบุงโกยหมวดโยนมาได้ น้ำหนักมันไม่ใช่ขีดสองขีดเนอะ สามกิโลปลายนะเนี่ย แล้วเผื่อลั่นเปรี้ยงปร้างขึ้นมาใครจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผม เมียผมยิ่งสวยและเซ็กซี่ด้วย เดี๋ยวมีคนง่าไปกินก็แย่สิ จ่าวัยกลางคนเอ่ยขึ้นด้วยภาษากลางปนภาษาเหนือ เนื่องจากเขาอยู่ประจำการทางภาคเหนือมานาน จึงทำให้ฟังภาษาเหนือพอได้ แต่ตอนพูดนั้นอาศัยลูกมั่วเอาเป็นหลัก เอาไปขัดให้ผมหน่อยหมวดจีรันออกคำสั่งกับผู้เป็นลูกน้อง โดยไม่นำพากับเสียงบ่นอันเป็นปกติวิสัยของจ่าดำเลยแม้แต่น้อย ให้ผมขัดเหรอครับ จ่าร่างท้วมเอ่ยถามผู้บังคับบัญชา พลางทำหน้ายู่ยังกับกินยาขม ความขี้เกียจแล่นริ้วมาเกาะตามแขนขาจนเรี่ยวแรงอ่อนเปลี้ย อืม คนตอบเดินไปทรุดตัวลงนอนเหยียดยาวลงบนเปลสนามสีเขียวของจ่าดำปล่อยให้เจ้าของเปลดึงผ้าที่เหน็บอยู่ในง่ามต้นโมกออกมา แล้วทรุดตัวนั่งลงบนไม้ซุงที่ดัดแปลงเป็นม้านั่งข้างๆกัน พลางบ่นอุบอิบ เป็นถึงหมวดไม่ยอมขัดปืนเอง ทำอะไรเป็นมั่งเนี่ย นอกจากยิงปืนแม่น แล้วก็ปากคมเป็นใบมีดโกนร้านเจ๊เหมยสุดสวย อีกหน่อยเวลาจะกินลูกพลับคงไม่ต้องใช้มีด ใช้ปากหมวดนี่แหละปอก ชับชับชับ อย่าบ่นหน้าจายังไม่แก่ซะหน่อยบ่นไปได้ ผมเห็นจ่าว่างงานหรอกถึงได้หางานให้ทำ อ่ะฮะ มาหาว่าผมว่างงาน เขาเรียกว่าพักผ่อนก่อนที่จะออกตรวจพื้นที่สับเปลี่ยนกับจ่าคนอต่างหากล่ะครับหมวด แหมว่าจะเสียภาพพจน์ เอ๊ะ ว่าแต่วันนี้หมวดไม่มีไปบูรณาการแถวไหนหรอครับ จ่าดำเอ่ยถามหมวดจีรัน เพราะปกติจะเห็นผู้หมวดหนุ่มออกไปปฏิบัติภารกิจร่วมกับชาวบ้าน หรือหน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้เคียงเสมอ มีเมื่อคืนเท่านั้นแหละที่เกิดเกเรไม่ยอมไปงานเลี้ยงต้อนรับคุณครูคนใหม่อย่างภูชิดา วันนี้ไม่มี แต่พรุ่งนี้ไปทำฝายร่วมกับชาวบ้านและโรงเรียน อ๋อ เออ จริงด้วย เมื่อคืนผอ.ก็พูดอยู่ อากาศหนาวผมเลยลืมไป แฮ่ จ่าดำพูด พลางหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนที่จะได้ยินคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา วันนี้กินข้าวเสร็จแล้วเข้าหมู่บ้านหน่อยนะจ่า ครับ พูดเรื่องข้าวแล้วผมก็หิว พวกแผนกเสบียงมันทำเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ เห็นไอ้เด่นชัยมันออกไปบ้านรีซอร์เมื่อกี้ สงสัยมัวแต่ไปจีบเจ้าของร้านอยู่เลยไม่ได้กับข้าวสักที ไอ้พวกเนี้ยไม่ไหว เห็นสาวๆแล้วทำเป็นเก๊กหน้าหล่อหว่านเสน่ห์ให้สาวๆติด ไม่เหมือนของจริงอย่างผมกับหมวด แค่ยืนเฉยๆสาวๆรีซอร์ สาวจีนห่อแถวนี้ก็ใจอ่อนระทวยหมดแล้ว จีรันทำเสียงคลุกๆเหมือนมีอะไรติดคอ เนื่องจากขำและหมั่นไส้ลูกน้องคนสนิท ในขณะที่จ่าดำก็ทำหน้าตาย เอียงหน้าเอียงคอขัดปืนไม่รู้ไม่ชี้ ว่าเรื่องที่พูดจะไปสร้างความระคายเคืองให้ร่างกายส่วนไหนของใครบ้างหรือเปล่า จนผู้เป็นผู้บังคับบัญชาหยัดกายลุกขึ้นนั่ง และหันหน้ามาทางจ่าดำนั่นละเขาจึงทำหน้าหงอ ก่อนจะก้มหน้าก้มตาขัดปืนต่อไปด้วยอาการสงบเสงี่ยมกว่าเดิม ความสนิทสนมกันเกินกว่าผู้บังคับบัญชากับลูกน้อง ด้วยการงานที่ผ่านความเป็นความตายมาหลายครั้ง ประกอบกับความเป็นกันเองไม่ถือตัวของจีรัน ทำให้ทุกคนในฐานปฏิบัติการแห่งนี้รักและเคารพเขา แต่บทจะเอาจริง หมวดมดตะนอยก็ทำให้ลูกน้องในบังคับบัญชาทั้งหมด สิบเอ็ด คนหงอไปตามๆกัน แล้วเป็นไงบ้างล่ะเมื่อคืน ทางโรงเรียนเขาเลี้ยงอะไรบ้าง จัดยิ่งใหญ่หรือเปล่า หมวดจีรันเอ่ยถามลูกน้องคนสนิทถึงงานเลี้ยงเมื่อคืนเหมือนไม่ใส่ใจนัก โอ้ย ถ้าพูดเรื่องยิ่งใหญ่ ไม่หรอกครับ หมวดก็รู้ว่าทั้งโรงเรียนมีครูแค่ห้าคนเอง เพิ่มครูใบตองเข้ามาก็เป็นหกคน ผอ.คณิตดูท่าทางจะปลื้มนะครับ ที่มีครูสาวโสดย้ายมา ดูท่าทางสดชื่นร่าเริงเชียว จ่าดำเงยหน้าขึ้นมาตอบผู้บังคับบัญชาทันควัน จริงเหรอ ขนาดนั้นเชียว จีรันรีตาถามจ่าดำเสียงสูง พลางเคาะนิ้วกับซองปืนพกที่ข้างเอวของตนเล่น จริงสิครับหมวด หน้าผอ.แกบานเป็นกระด้งสามฟุตเลย เออ พูดถึงงานเลี้ยงเมื่อคืน ผมเห็นครูใบตองคนสวยแล้ว ประทับใจจนไม่อยากกลับมาเลยอ่ะ จ่าดำพูดพลางส่ายหน้า ก่อนจะจุ๊บปากด้วยความเสียดาย อ๋อ ครูคนใหม่ที่เราเห็นวันที่แวะเข้าไปซื้อใบมีดโกนเมื่อวาน ชื่อใบตองอย่างนั้นเหรอ นายทหารหนุ่มคิดในใจ ก่อนจะเอ่ยประชดลูกน้อง ทำไมไม่นอนที่นั่นซะเลยล่ะ กลับมาทำไม อะโถหมวด มันหนาวน่ะสิครับ ถ้าไม่หนาวผมคงนอนตากหมอกอยู่ในห้องบริหารของโรงเรียนไปแล้ว แต่ว่าเห็นหน้าครูใบตองแล้ว สวยจนไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาอยู่บนป่าบนดอยอย่างนี้ ไม่รู้หลงมาได้ยังไง แต่ถ้าให้ผมเดานะ ร้อยทั้งร้อย อกหัก จ่าดำพูด พลางเอาปืน เอช เค สามสาม วางไว้บนตัก จากนั้นก็ตั้งท่าจะคุยเต็มที่ รู้ได้ยังไงว่าครูใบตองเขียวอือนั่นเขาอกหัก เขาอาจจะชอบวิถีชีวิตอย่างนี้ก็ได้ หมวดจีรันไม่รู้ตัวเลยว่าได้เผลอประชดประชันครูคนใหม่ โดยที่ยังไม่ได้คุยด้วยเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาคงไม่เหมือนหมวดหรอกมั้งครับ จ่าดำแขวะผู้บังคับบัญชาเข้าให้ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดร้อยกว่าโล ห่างจากตัวอำเภออีกสามสิบกว่ากิโล แถมยังต้องนั่งรถสองแถวเก่าๆขึ้นดอยคดโค้งชันอีก คนไม่เคยนั่งก็อ้วกแตกสองสามยกคอพับเป็นไก่ตายระบาด ที่สำคัญยังติดชายแดนพม่า ยาบ้าก็ระบาด เป็นผมเหรอ จ้างให้ผมก็ไม่มาหรอก คนทั่วไปเขาก็มีแต่อยากจะอยู่ในที่มีความเจริญ มีแสงสีแห่งบรรยากาศการท่องเที่ยวกลางคืน แล้วที่นี่มีอะไรนอกจากดอย เมฆ ต้นไม้ และกะหล่ำปลี แต่หมวดจีรันก็ยังไม่คิดจะอยากไปไหน แถมยังทำเรื่องขอประจำอยู่ที่นี่ต่อไปอีก ผู้หมวดหนุ่มหัวเราะในลำคอ เมื่อนึกตามที่จ่าดำคนสนิทบรรยายจนเห็นภาพ คงจะจริงอย่างที่จ่าดำว่า เขาคงจะบ้าที่หลงไหลที่นี่จนไม่ยอมย้ายไปไหน หมวดครับ หมวด หมวดครับ มีเสียงตะโกนเรียกโหวกเวกแข่งกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิบาก เอ็ม ที เอ็กซ์ สีเหลืองที่ยังไม่ดับเครื่องสนิทดังขึ้นที่บริเวณหน้าป้อมยาม ทำให้จ่าดำกับหมวดจีรันหันไปมองเป็นทางเดียว มีอะไร หมวดจีรันตะโกนถามกลับไปด้วยความสงสัย มีลีซอถูกยิงตายอีกแล้วครับหมวด พลทหารเด่นชัยรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่ยังไม่ลงจากเบาะรถ ในขณะที่พลทหารนโมนั้นได้กระโดดลงจากรถมายืนอยู่ข้างๆเรียบร้อยแล้ว ที่ไหน หมวดจีรันกับจ่าดำลุกขึ้นและถามพร้อมกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ที่สวนของพวกลีซอหลังโรงเรียนครับผม พลทหารนโมเอ่ยตอบ พลางเล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ผู้บังคับบัญชาฟัง ซึ่งพอฟังจบเขาก็ออกคำสั่งกับลูกน้องทันที นโมไปเอารถฮัมวี่ออกมาเร็ว ครับผม พลทหารนโมรับคำสั่งอย่างเข้มแข็ง ก่อนจะรับกุญแจจากผู้เป็นนาย แล้วจึงวิ่งไปที่หน้าเรือนพักชั่วคราวของหมวดจิรันที่มีรถฮัมวี่จอดอยู่ เด่นชัย อยู่ที่นี่ หมวดจีรันบอกพลทหารเด่นชัย และหันมาออกคำสั่งจ่าดำ จ่าดำ ไปกับผม ครับผม จ่าดำรับคำสั่งด้วยท่าทางเอางานเอาการขึ้นมาทันใด ที่โรงเรียนบ้านน้ำกัด ในตอนสายภูชิดารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นรถฮัมวี่ลายพรางที่เธอเคยเห็นทหารใช้ แล่นเข้ามาในโรงเรียน ก่อนจะผ่านไปทางด้านหลังที่เธอเห็นว่าเป็นป่าทึบ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีรถยนต์บรรทุกชาวเขาที่เป็นชายฉกรรจ์ล้วน นั่งในกระบะหลังหลายคนแล่นผ่านไปแล้วสองคัน หรืออาจมากกว่านั้น พร้อมกับส่งเสียงดังคุยกันโหวกเหวก แต่เพราะเธอมัวแต่สอนเด็กนักเรียนอยู่ เลยไม่ได้ถามครูคนอื่นว่าเกิดอะไรขึ้น และพอคิดจะเดินออกมาดูด้วยความอยากรู้ตามประสาผู้หญิงที่เพิ่งมาอยู่สถานที่แห่งใหม่ เด็กนักเรียนหญิงไทยใหญ่คนหนึ่งก็เข้ามาถามเรื่องงานที่ครูสาวให้ไว้ ภูชิดาจึงเลิกสนใจกับเหตุการณ์นอกห้อง ก่อนจะมาสนใจในห้องเรียนเช่นเดิม หมวดจีรันเดินนำจ่าดำไปตามทางเดินที่อยู่ระหว่างแปลงปลูกกะหล่ำปลีของชาวลีซอ จากนั้นก็ลอดกิ่งบ๊วยที่ยื่นลงมาตามทางเดิน แล้วตรงไปยังจุดที่มีผู้ชายชาวลีซอกลุ่มใหญ่ยืนมุงดูอะไรบางอย่าง พร้อมกับส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงดังเซ็งแซ่ จนเมื่อเข้าไปใกล้ คนกลุ่มนั้นก็หันมามอง พร้อมกับเปิดทางให้นายทหารหนุ่มโดยอัตโนมัติ ผู้หมวดหนุ่มย่อตัวลงนั่งยองๆ พิจารณาศพคนตายที่นอนคว่ำอยู่ และรอยเลือดที่ไหลจากตัวคนตายเป็นทางยาวลงไปทางลาดต่ำกว่า จากนั้นก็ใช้สายตาคมจัดคู่นั้นมองไปรอบๆอย่างใช้ความคิด ส่วนจ่าดำก็นั่งลงใกล้ๆ พร้อมกับพิจารณาศพชายคนนั้นบ้าง เขาเป็นใครครับ จีรันถามชายชาวลีซอคนหนึ่งที่เคยเห็นหน้าค่าตาและเคยคุยกันมาบ้าง ไออเล ชายคนนั้นตอบสั้นๆ สีหน้าไม่บ่งบอกว่ารู้สึกเศร้าเสียใจกับการตายของคนที่ถูกถามถึงเลย ผมว่าคงถูกยิงเมื่อคืนครับหมวด ใช้อากาศเสียด้วย ตายคาที่แน่ จ่าดำออกความเห็นด้วยเสียงที่ค่อนข้างเบาจนเกือบจะไม่ได้ยิน ซึ่งหมวดจีรันพยักหน้าน้อยๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆบริเวณนั้น แม้ว่าการนำสืบไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของทหารที่มาประจำอยู่ฐานปฏิบัติการเช่นพวกเขา แต่ผู้หมวดหนุ่มก็ถือว่าเป็นผู้ดูแลพื้นที่หมู่บ้านในเวลานี้ ก็ยังต้องตรวจดูพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อพบของต้องสงสัย และนำไปสู่การขยายผลในเรื่องที่เขาดูแลอยู่ต่อไป หมวดจีรันกับจ่าดำเดินสำรวจพื้นที่บริเวณใกล้ๆกับที่เกิดเหตุโดยรอบ แต่ก็ไม่พบวัตถุต้องสงสัยอันใดเพิ่มเติม นอกจากปลอกกระสุนปืนอาก้าที่ตกอยู่ห่างจากผู้ตายประมาณ ยี่สิบ เมตร ซึ่งจุดที่พบเป็นชายป่าทึบที่ติดกับสวนกะหล่ำปลี ผมว่าคนร้ายมารอซุ่มยิงนานพอดูนะครับ เล่นซะหญ้าตรงนี้ตายไม่ได้ผุดได้เกิดเลย จ่าดำออกความเห็นขึ้น หญ้าตายยังพอได้ผุดได้เกิด แต่คนตายถ้าทำเลวอย่าหวังว่าจะได้ผุดได้เกิดเลย นายทหารหนุ่มพูดพร้อมกับหันมามองหน้าจ่าดำ จนอีกฝ่ายถึงกับร้อนตัวขึ้นมาเฉยๆ ทำไมหมวดมองหน้าผมแบบนั้นล่ะครับ ผมคนดีนะครับ ฮึ แล้วผมว่าอะไรจ่าหรือยังล่ะ หมวดจีรันพูดพลางมองลูกน้องคนสนิทอย่างจับผิด ก็หมวดเล่นพูดว่าคนเลว อย่าหวังว่าจะได้ผุดได้เกิด แล้วก็มามองหน้าผม สันหลังผมก็ร้อนวาบวาบเหมือนใครเอาไฟมาจี้เลยล่ะครับ ปากของจ่าวัยกลางคนพูดส่วนมือข้างที่ว่างก็ลูบหลังไวๆประกอบ โถ่เอ้ย ตุ๊กแกกินปูนร้อนท้อง ร่างสูงพูด พลางยักคิ้วแล้วจึงกระตุกยิ้มนิดหนึ่ง ก่อนที่จะได้ยินจ่าดำพูดขึ้น พร้อมกับชี้มือไปยังทางเดินที่พวกเขาใช้เดินเข้ามาที่นี่ ตำรวจมาแล้วครับหมวด มาเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย นายทหารหนุ่มหันไปมองตามที่ลูกน้องคนสนิทบอก จึงได้เห็นตำรวจสี่นาย นำโดยหมวดเผ่าพงที่เขารู้จักเมื่อคราวเกิดเหตุยิงถล่มชายชาวลีซอคนหนึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วกำลังเดินตรงมาทางนี้ ซึ่งพอตำรวจทั้งหมดมาถึง ต่างฝ่ายต่างก็ทำความเคารพกันก่อนที่หมวดเผ่าพงจะเอ่ยขึ้น มาดูพื้นที่เกิดเหตุนะครับ หมวดมตนอย ครับ จีรันพยักหน้ารับคำของอีกฝ่าย <sighs> พวกนี้ขัดผลประโยชน์กันนิดเดียวก็ยิงกันละ บ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆ ร้อยตำรวจโทเผ่าพงพูดกับนายทหารหนุ่ม จากนั้นก็กวาดตามองไปรอบๆบริเวณนั้นก่อนจะพูดต่อ ผมคงต้องฝากให้หมวดช่วยดูแลความสงบของพื้นที่แถบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าหมวดอยู่ประจำที่นี่ ส่วนผมอยู่ไกล จะไปจะมาแต่ละทีลำบากเหลือเกิน เกิดเรื่องแต่ละทีผมอาจจะมาช้าหน่อย จีรันกระตุกยิ้มน้อยๆ พลางคิดในใจว่าการที่เขาได้รู้จักกับหมวดเผ่าพงเมื่อคราวที่เกิดเหตุยิงกันตายในครั้งก่อน จึงทำให้เขาเข้าใจว่าหมู่บ้านที่ไกลหูไกลตาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอย่างหมู่บ้านน้ำกัดทำไมถึงได้มีผู้ทรงอิทธิพลมืดเข้าครอบงำ เพราะว่าเจ้าพ่อใหญ่ในหมู่บ้านรวมทั้งผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยต่างๆรู้ดีว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนจะมาสนใจใยดีและติดตามสอบสวนสืบสวนเรื่องคดีฆาตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อมาดูจุดเกิดเหตุแล้วพอกลับไปเรื่องราวคดีก็เงียบหายตามไปด้วย ส่วนชาวบ้านที่เป็นญาติหรือผู้เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ติดตามคดี ซึ่งถ้าให้หมวดจีรันเดาแล้ว หนึ่ง เป็นเพราะไม่มีความรู้ หรือ สอง เพราะกลัวจะสาวไปถึงความผิดของผู้ตายที่ผู้เป็นญาติรู้ดีอยู่แก่ใจ ผมก็คงทำได้เฉพาะในส่วนที่ผมรับผิดชอบเท่านั้นแหละครับหมวด หมวดจีรันตอบแบบเลี่ยงๆก่อนที่จะเอ่ยขอตัวกลับฐานและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไป ผมขอตัวก่อนนะครับมีภารกิจสำคัญอื่นอีก เชิญครับหมวดมดตะนอย สิ้นคำพูดของหมวดเผาพงนายทหารหนุ่มกับผู้เป็นลูกน้องก็เดินออกมายังรถฮัมวี่ที่พลทหารนโมจอดรออยู่ แต่ก่อนที่คนทั้งสองจะขึ้นรถ หมวดจีรันก็นึกอะไรบางอย่างได้จึงหันมาถามจ่าดำด้วยสีหน้าเป็นเชิงสงสัย เอเมื่อคืนจ่าก็อยู่ที่โรงเรียนนี่ ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเหรอ เสียงเพลงคงดังกลบนะครับหมวดเลยไม่ได้ยิน จ่าดำตอบอ้อมแอมเพราะกลัวถูกหาว่าได้ยินเสียงผิดปกติแล้วไม่ยอมรายงานไปยังฐานเพื่อมาตรวจสอบ ทั้งที่ความจริงแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะว่ามัวแต่เล่นกีตาร์และร้องเพลงอย่างเมามัน สนุกกันจนไม่สนใจอะไรละสิ เกิดเรื่องอยู่ใกล้ๆยังไม่รู้เรื่องอีก หมวดจีรันตำหนิลูกน้องตรงๆแล้วจึงหันไปสั่งลูกน้องอีกคนนโมแวะโรงเรียนหน่อย ครับผม พลทหารนโมรับคำสั่งทันควันเช่นกัน เมื่อถึงโรงเรียน นายทหารหนุ่มก็ไม่ต้องเสียเวลาให้ใครไปตามผอ.โรงเรียนให้ยุ่งยาก เพราะเขาเห็นท่านยืนคุยกับเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งอยู่ตรงลานหน้าห้องบริหาร ชั่วอึดใจเด็กคนนั้นก็วิ่งตื้อหายเข้าไปในอาคารเรียนและเมื่อเขาเข้าไปสอบถามท่านผอ.ถึงความผิดปกติที่อาจได้ยินบ้างแต่คำตอบก็ไม่ต่างจากจ่าดำเท่าไรนัก ถึงได้ยินผมก็คงคิดว่าเป็นพวกล่าสัตว์ครับหมวดเพราะปกติคนงานในหน่วยต้นน้ำเขาจะไปล่าสัตว์หลังโรงเรียนอยู่บ่อยๆแล้วที่โรงเรียนมีเด็กวัยรุ่นหรือว่าพวกติดยาแอบมามั่วสุมอยู่บ้างหรือเปล่าครับช่วงนี้ ผมก็ไม่ได้พักอยู่ที่นี่ซะด้วยครับหมวดตอนนี้ก็มีครูใบตองคนเดียวที่พักอยู่ในโรงเรียนส่วนคนอื่นก็ไปกลับกันหมด นี่ผมยังคิดห่วงอยู่ว่าแกจะกลัวถ้าเกิดรู้เรื่องว่ามีการฆ่ากันตายขึ้นในหมู่บ้าน ผอ.คณิตตอบคำถามของหมวดจีรัน พลางนึกถึงครูคนสวยคนใหม่แล้วก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เขาไม่อยากให้ครูสวยๆน่ารักอย่างนี้ต้องย้ายหนีไปที่อื่นอีก ซึ่งจุดสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าจะมีครูสวยๆอยู่ที่โรงเรียนต่อไป แต่อยู่ที่ว่าหากครูย้ายไปจะหาคนมาแทนที่ได้ยากต่างหาก ก็ถ้าเขากลัวก็ให้เด็กมานอนเป็นเพื่อนก็ได้นี่ครับผอ.จ่าดำเสนอขึ้น ผมก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยครับจ่าดำ ผอ.คณิตเอ่ยตอบอีกฝ่ายด้วยสีหน้ากังวล ตอนแรกเห็นเขาทำเฉยๆเลยคิดว่าไม่น่าจะกลัวอะไร แต่ไม่รู้ว่าพอรู้เรื่องโหดเถื่อนแบบวันนี้แล้ว จะเปลี่ยนท่าทีไปยังไงบ้าง กลัวเหลือเกินว่าจะย้ายหนีไปที่อื่น ครูโรงเรียนบ้านน้ำกัดยิ่งหายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีก ครูสวยๆและยังโสดอย่างครูใบตองหายากนะครับผอ.อย่าปล่อยให้ย้ายหนีไปไหนนะ จะได้ตรงกับสำนวนที่ว่าช้างเผือกสวยๆต้องอยู่ในป่าลึก จริงไหมครับหมวดตะนอย ตอนแรกจ่าดำก็พูดกับผอ.คณิตเสียดิบดี แต่ตอนหลังหันมาพยักพเยิดกับหมวดจีรันหน้าตาเฉย แต่พอผู้หมวดหนุ่มไม่เอออห่อหมกด้วย แถมยังทำหน้านิ่งเฉยราวกับรูปปั้น จ่าดำเลยเบนหน้าหนี ก่อนที่จะเจอกับสายตาพิฆาตของผู้บังคับบัญชา ผมก็ว่างั้นแหละครับจ่า ผอ.คณิตพูดพลางหัวเราะชอบใจ พลอยทำให้จ่าดำหัวเราะแห้งๆตามไปด้วย ในขณะที่หมวดจีรันก็กวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณโรงเรียน จนมาหยุดอยู่ที่ร่างเพรียวของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดลูกเสือ ซึ่งยืนคุยกับครูดนัยเทพ คล้ายกำลังปรึกษาหารืออะไรกันอยู่ นั่นมันครูใบตองคนที่เราเจอเมื่อวันก่อนที่ร้านอาเหมยนี่นา นายทหารหนุ่มคิดในใจ ตอนนี้เขาชักจะเชื่อสายตาและเห็นด้วยกับคำพูดของจ่าดำแล้วว่า ที่ลูกน้องคนสนิทพูดมานั้นไม่เกินความจริงเลยแม้แต่น้อย ในขณะนั้นเองเสียงวิทยุสื่อสารข้างเอวของจีรันดังขึ้น ทำให้นายทหารหนุ่มละสายตาจากครูสาวและหันมาเอ่ยลาผอ.คณิต จากนั้นก็ชวนจ่าดำขึ้นรถทันที จะตรวจค้นอาวุธปืนในหมู่บ้านเหมือนเดิมหรือเปล่าครับหมวด จ่าดำเอ่ยถามขณะที่รถฮัมวี่แล่นออกจากโรงเรียน ผ่านทางแยกเข้าหน่วยจัดการต้นน้ำ ก่อนจะแล่นเลยขึ้นเนินเขาเพื่อเข้าสู่หมู่บ้านน้ำกัด ซึ่งที่จ่าดำถามอย่างนี้ เป็นเพราะคุ้นเคยและรู้ดีกับภารกิจที่ต้องตามมา หลังจากเกิดเรื่องฆ่ากันตายในหมู่บ้าน นั่นก็คือต้องมีการตรวจค้นอาวุธปืนสงครามที่ผิดกฎหมาย และสิ่งต้องสงสัยอย่างเร่งด่วน แน่นอน แต่ว่าจะต้องเพิ่มพื้นที่ในการตรวจค้นออกมารอบนอกหมู่บ้าน พวกเนี้ยหัวหมอไม่มีทางเก็บปืนไว้ในบ้านให้เราตรวจเจอหรอก หมวดจีรันเอ่ยขึ้นกับผู้ใต้บังคับบัญชา มันรู้ทางเราหมดแล้วนี่ครับ ยิ่งพวกเรามาประจำอยู่ที่นี่ ยิ่งรู้ว่าพวกเราจะทำอะไรบ้างหลังจากเกิดเหตุฆ่ากันตายแล้ว ป่าเขาล้อมรอบหมู่บ้านอย่างเงี้ย เอาของกลางไปซ่อนไว้ที่ไหนก็ได้ กำลังพลก็มีอยู่แค่นี้ ไปค้นหมดทั้งป่าได้ก็เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว จ่าดำพูดพร้อมกับใช้มือซ้ายถอดหมวกออกมาวางไว้ที่เบาะนั่งข้างกาย เพื่อให้ผมหยักศกบางๆได้รับลมบ้าง แต่ผมเชื่อว่าปืนสงครามที่พวกนี้ใช้จะต้องซ่อนไว้ในที่ไว้ใจได้สักที่หนึ่ง ถ้าไม่อยู่ในสวนก็ต้องอยู่ใกล้เส้นทางเดินที่ใช้สัญจรประจำ ผู้หมวดหนุ่มเอ่ยคาดเดา ก่อนที่จะเตรียมแผนการตรวจค้นอาวุธสงครามเอาไว้ล่วงหน้า เดี๋ยวพอจ่าคนอมาถึงฐานแล้ว ผมจะให้จ่าคนอรับผิดชอบพากำลังพลของเราส่วนหนึ่งตรวจค้นในหมู่บ้าน ส่วนจ่าก็นำกำลังพลอีกส่วนหนึ่งตรวจค้นรอบๆหมู่บ้านและที่เกิดเหตุ แต่คงต้องรอให้เขานำศพออกมาก่อน ครับ แล้วนี่เราจะกลับฐานเลยหรือว่าแวะบ้านพ่อหลวงก่อนครับหมวด จ่าดำถามอย่างรู้ใจและรู้หน้าที่ แวะบ้านพ่อหลวงก่อน หมวดจีรันตอบเสียงขุ่น หลังจากที่พลทหารนโมเบนหัวรถเลี้ยวขึ้นไปยังทางลาดชันแคบๆแล้ว เนื่องจากนึกเคืองจ่าดำว่าจะถามทำไมนักหนา ในเมื่อรู้อยู่แล้ว บางครั้งนายทหารหนุ่มก็นึกหมั่นไส้ความรู้ดีอวดฉลาดที่มักจะเกินเกินล้นล้นของจ่าดำ และมักจะแสดงให้เห็นอยู่บ่อยๆ จบบทที่ สองทับสอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ